นี่ก็เป็นน้ำแพ็คที่จะถวายพ่อปู่ศรีสุโธ เพื่อขอให้หน้าที่การงานทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาอยู่ร่มเย็นเป็นสุข จะทำอะไรทำการสิ่งใดก็ขอให้เจริญเจริญ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนา ให้ตั้งจิตอธิษฐานกัน แล้วก็จะได้สำเร็จสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกท่าน แล้วก็ถวายน้ำปู่ศรีสุโธกันแล้ว รับรู้แล้ว ของพระมายาศรีปทุมมา ก็ถวายน้ำไป จะต้องเปิดน้ำมาถวาย น้ำที่เราเปิดไปแล้วหนึ่งแพ็คหนึ่งขวด เพื่อถวายองค์พระแม่ศรีปทุมมา พระแม่ย่าศรีปทุมมากัน เพื่อให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา ให้ทรัพย์สินเงินทอง มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา ถวายขอพรด้วยน้ำ จะได้ไหลลื่นไหลลื่น สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา เขาจะปรารถนาสิ่งใดก็ให้ปรารถนาเอานะ ที่มาถวายน้ำกัน ขอให้มีความสุขความเจริญ